ค่ะพบกับช่อง Mommy Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ที่เห็นพี่ poppy เอาผงต่างๆมาแล้วก็มีวุ้นเส้นอันนี้นะคะ แล้วก็มีน้ำนะคะ น้องๆรู้กันไหมเอ่ยคะรู้กันนะคะว่าพี่ poppy นะคะจะทำอะไรรู้ไหมคะ
ทำอะไรคะพี่ poppy คะ
พี่ poppy นะคะจะลองเอาผงทั้งสามอันนี้นะคะ มาลองเทใส่ตรงจานแล้วเราจะลองเอาเส้นวุ้นเส้นนะคะ เอามาใส่ลงไปในผงแล้ว
พี่ poppy บอกเพื่อนๆหน่อยว่ามันมีผงรสอะไรบ้าง
ได้ค่ะ ผงนี้นะคะก็จะเป็นผงโนริสาหร่ายนะคะ ผงนี้นะคะก็จะเป็นผงบาร์บีคิวนะคะ ผงนี้จะเป็นผงชีสนะคะ แล้วก็เจปีนะคะก็จะลองเทออกมาแล้วเราเอาไปชิมกับวุ้นเส้นอยากรู้มากเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง
โอเค
เริ่มจากผงโนริ
เริ่มเลยค่ะ โนริค่ะ
โนริกัน ไม่ค่อยมั่นใจใจมือตัวเอง
อ่า ได้เลย ประมาณนั้นแหละ ได้อยู่
เพราะว่าเราไม่ได้กินแบบใส่ผงนะคะ เราก็เลยจะเอาไม่เยอะนะคะ แล้วเราก็ เอาเส้น แล้วเราก็ เอา ก็คือก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะเป็น
จริงๆผงเนี้ยคือเขาเอามาคลุกกับเอ่ออะไรนะไม่ใช่
สาหร่าย
เฟรนช์ฟราย
อ๋อ
<laughs>
ลองดูค่ะ
โนริสาหร่าย อ่ะ รีวิวค่ะ
รสชาติก็แบบ
อันนี้ได้รสชาติไหม
ได้ค่ะ
เพราะว่าจริงๆอันนี้มันคือกุ้งอบนะคะ แต่ว่าให้พี่ป๊อปลองเอามาคลุกกับผงต่างๆของเรา
เดี๋ยวตอน ถ้าชิมทุกรสเสร็จแล้วหนูจะลองมาผสมกัน
ได้เลยทั้งสามรสใช่ไหมอ่าโอเค
แล้วจะลอง
ต่อไปค่ะ เป็นอะไรคะ
ผงต่อไปผงบาร์บีคิวค่ะ
บาร์บีคิวค่ะ บาร์บีคิวอาจจะไม่ว่าเดานะเดาบาร์บีคิวอาจจะมีผิดเผ็ดนิดนึง
เผ็ด
แต่ลองดูอาจจะไม่เผ็ดก็ได้
นี่ไงพริกไทยเยอะมากหนูยังกินได้เลย
อ่าใช่ใช่ <gasps> อ่าคลุกให้หมดนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเดี๋ยวหนูเอาคำใหญ่หน่อยค่ะ
<laughs> โอเค
อืมนี่นะคะ แล้วก็จะมาลองชิมเนื้อ เสียวอ่ะ อันนี้คือข้าวเช้านะคะ
ข้าวเช้าตอนเกือบเที่ยง อันหนึ่งสอง
ชิมโอ้
ค่ะ เป็นไงเผ็ดไหมคะ
อืม
จริงเหรอ แล้วมันมีรสชาติไหม
ออกเค็มๆมา แต่รสชาติมันก็แบบ
โอ้ยน้ำลายไหล
อร่อยค่ะ อันนี้อร่อยเลย
ต่อไปค่ะ ชีสค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นชีส แบบพี่ชอบมาก เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือแบบตอนนั้นคือแอบแอบเปิดเอามาดมแล้ว
จริงเหรอ
แต่มาม่าซื้อมาสองอันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชีสซื้อมาสองขวดแล้วก็นอกนั้นอย่างละขวด
เพราะว่าชีสคือหนึ่งของหนูเลยตอนนี้ค่ะ
อันดับหนึ่งเลยค่ะ
อันดับหนึ่งของหนูเลย รู้สึกว่าโนริมีอันเดียวนะคะที่แบบมือนิ่งอะค่ะ มือนิ่งแต่ บาร์บีคิวกับชีสก็จะแบบมือไม่นิ่ง พูดหิวแล้ว ข้าวเช้าเกือบเที่ยง นะคะ อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะลองมาผสมกัน มาค่ะมาลองชิมกัน
โอ้ยน้ำลายไหลพี่ป๊อป
หนึ่งสอง
สองสาม
อันนี้มีความแบบออกแบบ ชีสแล้วก็เค็มๆอะค่ะ
อ๋อเหรอ มันเค็มเพราะว่าเค็มอบหรือเปล่าวุ้นเส้นอบหรือเปล่า
น่าจะใช่อะค่ะ แต่ชีสอะค่ะ ถ้ากินคู่กับอันนี้ก็ไม่ค่อยเข้ากันแต่ถ้าให้เข้ากัน เลยอะค่ะก็
ค่ะ
ขอเป็นสองคนนี้ค่ะ
อ๋อโอเค
แต่ถ้าแบบอันดับหนึ่งแล้วเรากินเข้ากันนะคะก็ขอเป็นโนริอะค่ะ
โนริอะคะโอเคอ่ะต่อไปเทสามสามรสเลย
โนริ
มีแผนกให้กำลังใจด้วยนะอยู่ใต้โต๊ะเนี่ยค่ะ
ไม่อยาก มันจะนิ่งๆหนูจะเทแบบนิดเดียวพอเพราะว่าเดี๋ยวผสมกับอันอื่นด้วย <laughs>
โอ้ยนิดมากๆเลยอะ
เดี๋ยวเทโน
พอ โนริมัน
เอาโนริเอาโนริ
น้อยนิดเดียวเอง พอละค่ะพอละแล้วก็ต่อไปคือเป็น
ชีสนะคะ
พอละโอ้ยชีสเยอะมากอ่ะ
คนค่ะ รู้สึกว่าโนริไม่ค่อยเห็นเลย
อืม
มีแต่บาร์บีคิวกับชีส
อ่ะ
น่าทานมากเลยค่ะ
แม่เริ่มน้ำลายไหลแล้วจะไม่ไหวแล้วหิวข้าว
ค่ะ
อยากกินอ่ะ คลุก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 ป๊าป๊ามาทานข้าวครับ หน้าบ้านก็ได้ค่ะยูราปาก เข้าปากเลย
หนึ่งสองสาม
เร็ว
มันบอกไม่ถูกแต่ว่าชีสแบบมาแรงมากเลยค่ะ
จริงเหรอ
แต่ว่า ทั้งสามรสนี้แล้วก็กินด้วยกันนะคะกินผสมกันอร่อยทั้งสามรสเลยค่ะ ก็
อืม
เยี่ยมยอดค่ะ
โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mommy Channel นะคะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปต่อไปต่อต่อไปเราจะมารีวิวอาหารอะไรกันนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
โอเค บ๊ายบาย